สวัสดีค่ะทุกคน กวักมรกตไม้มงคลเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลข นะคะทำยังไงให้ดอกออกเยอะๆนะคะ ในกระถางนี้ดอกเยอะมากๆ ก็จะมีด้านนี้2ดอก ด้านนี้อีก2ดอกนะคะ ด้านในตรงโน้นนะคะ ตรงโน้นอีกด้านล่างจะเห็นว่ามีอีกนะคะ5แล้วด้านข้างตรงนี้อีก ก็อีก 2-3 ดอกก็ประมาณ10ดอกในกระถางนี้ไม่ยากเลยให้ทุกคนไปเตรียมน้ำเอาไว้3ลิตรนะคะ แล้วตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปุ๋ยครอบจักรวาลเร่งดอกเร่งผลออกดอกดกมากๆนะคะ ตัวนี้ใช้ประมาณเดือนละ2ครั้งนะคะ ครั้งละน้ำ3ลิตรก็ใส่ลงไปประมาณ 3-4 ช้อนแกงนะคะ แค่นี้เองปุ๋ยครอบจักรวาลของเรานะคะ คนให้เข้ากัน เทลงไปเลยค่ะ ตักเทลงไปแบบนี้นะคะ ประมาณนึงก็อันนี้ครูใช้ประมาณ 3-4 ครั้ง นะคะ ก็ดอก เยอะมากตัวนี้แล้วต้นของเขาก็แข็งแรงด้วยนะคะเมื่อดอกออกแบบนี้นะคะ เราก็ บำรุง นะคะ เว้นช่วงได้นะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ ใครอยากให้ดอกดกๆลองทำดู ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละ